กดติดตามให้กันแหน่เด้อ
ต่อมานี่เราเบิงผู้เฒ่าประจำหมู่บ้านนะคะ มือตำอันดับหนึ่งแต่ก่อนตำบักฮุงขาย <laughs> สมัยครกละ7 บาท 5 บาทแม่นบ่ยา
หยังมาหยัง
มาถ่ายวิดีโอวิถีชีวิตชาวบ้าน
อ๋อ
ค่ะ โอ้ยเบิงค่ะ ยังมันอยู่นี่น่ะฝีมือยาหมดเลยค่ะ
เออปั้นฟืน ปั้นฟืนมากองฟืนปวดท้ายเบิ้งหน
ป้า ดหายก่อ นนั่น เตะปิ๊บยังดังอยู่ค่ะ เบิงจากการนั่นฟันฟืนแล้วค่ะ
อ่า
โอ้โห แข็งแรงมากเลยค่ะ
สิล่ะ
ฟืนหน่อยฟืนใหญ่แมนเหมือนเลยค่ะ
ฟืนหน่อยฟืนใหญ่แมนเบิดฟันกำลังเลี้ยวนี่
ค่ะ ฟันเอาไว้เฮ็ด อันนี้แม่นบ่ที่เขาเอิ้นว่า
แม่นว่าแต่เผาถ่าน
เผาถ่านค่ะ
เออว่าแต่เผาถ่าน
ไว้ถ้าเผาถ่าน
โบดน้อยมันก็ไว้ทะดัง
ค่ะ แสดงบางหม่องคือเห็นใส่แกบกบเอาหญ้า
อันมันบ่มีแก่แม่ยาก็เลยเผาดิน
ค่ะ
เออเผาดินนี่ได้สองปุ๋ยแล้ว
เผาดิน อ๋อสองปุ๋ย
เออนี่
อันนี้นี่คือเผาอยู่แม่นบ่ค่ะนี่
เผาไปท่านได้ขวดยังห่อนอยู่
อ๋อ ยังฮ้อนอยู่บ่ทันได้ขวด
นี่เลยไอ้ชวนๆอยู่นี่ทำเป็นหยังนี่
ค่ะ มื้อวานมาจอบเบิ่งอยู่แต่ย่าบ่เห็น
เออ
เห็นแต่น้องไอ้เน็กบ่เลี้ยงงัวแม่ลูกอ่อนอยู่เลยบ่กล้ามาใกล้
เออ เออเห็นแต่น้องนี่
ค่ะ
นี่ทานกองทาน
ค่ะ นี่กองถ่านนะคะนี่
เออนี่กองทาน
ยังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ
<laughs>
ยังได้คั่วออก
เออยังอุ่นอยู่นี่
ค่ะเพราะมื้อวานเห็นนั่น
เออนี่
เห็นควันอยู่ค่ะ
เออนี่
เห็นบ่ค่ะ ผู้เฒ่า
ท่านได้เผา
บ่เฒ่า เฒ่าแต่ซื่อค่ะ แต่ว่าบ่ยอมเฒ่าอะค่ะ มัน
70 กว่าแล้ว
70กว่าค่ะ
72 ปีล่ะ
ค่ะ
<laughs>
มันผู้เฒ่าสมัยแต่ก่อนนี่สิมันคันจังหนูนี่เฒ่าไปนี่
เออ นี่ฟัน
มันบ่ดุ
แล้ว
เบิ่งแล้วยังเป็นเด็กน้อย ยังเป็นคนนอนตื่นสวยอยู่กับเบิ่งทรงแล้วคือสิบ่มันดอกยา
เออ แม่น
<laughs> ลมก็เย็นก็กูค่ะ อยู่ใต้ฮ่ม
เย็นพญายาแล้วมาปลูกอูนอนว่านี่เบิ่งยาฟันพื้น
ค่ะ <laughs> นี่อยู่ใต้ฮ่มเลยค่ะลมเย็นค่ะ
ใส่ลงไป
เหงื่อบ่แตกเลยลมโกกตลอดนะคะทั้งหลังก็สิเป็นแดด นะคะ
ตลอด
ลมตลอดเลยค่ะ
ฟันกำลังแล้วนี่ยามาจอไปกินน้ำ
<laughs> กินน้ำสิเที่ยงแล้วย่า
แม่น
5:30แล้วค่ะ
เก็บฟืน ของไว้
ค่ะ โอ้โห
ยังฟันแล้ว
นะคะ กำลังฟันแล้วนะคะ มันเบิงค่ะ อยากอายบ่ค่ะ อยากอายบ่วัยรุ่นเอ้ย ผู้บ่าวไทยบ้านเอ้ยอยากอายบ่ค่ะพากัน ยามเว้นบ่เห็นดอกค่ะนะผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ นอน
นอนเว้น
นะคะ ย่านแดดนะคะย่านดำค่ะย่านแดดค่ะ
ย่านแดดขา
อยากอายบ่วัยรุ่นเอ้ยผู้บ่าวไทยบ้านเอ้ยอยากอายบ่ค่ะพากัน ยามเว้นบ่เห็นดอกค่ะนะผู้บ่าวไทยบ้านนะคะ นอน
นอนเว้น
นะคะ ย่านแดดนะคะย่านดำค่ะย่านแดดค่ะซ้ำแวมไพร์ค่ะยามคืนหน่วยแรงมากตกตะเว้นตกดินนะคอยเห็นหนานะคะ
ย่านแดดขา
เป็นจังซี่
ออกมางัวบัดนี้เต็มเบิ
<laughs> ค่ะ
ด
ค่ะ
งัวนี่ออกมาเหยียบกองฟานกองฟืน
<laughs> อันนี้ได้ยังค่ะยานี่ขี้เหล็ก
ได้ขี้เล็ก
เห็นบอก นี่สมุนไพรขี้เหล็กกินแล้วนอนหลับแล้วก็ขับถ่ายดีค่ะ
ได้ขี้เหล็กพร้อมแล้วนี่
ค่ะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ
กดติดตามให้กันแหน่เด้อ